สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ นุชจะมารีวิว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยที่อยู่ในกล่องใบนี้ กล่องค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะอ่ะ พูดเลยแล้วกัน หรือไม่พูดดีอุ๊เดี๋ยวมาแกะก่อนแล้วกันนะคะ จะได้ดูไปพร้อมกันว่าในกล่องเนี้ยมันคืออะไร ขอเย็บก่อน มา กล่องค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหฬารแล้วขอบอกว่าเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มันก็ต้องเกี่ยวกับห้องนอนแน่นอน เพราะว่านุชมาทำคลิปในห้องนอน มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะคะ มา เรามาเริ่มแกะเลยดีกว่า อุปกรณ์แกะกล่อง เอ้ยอะไรนะไม่ใช่ อย่าใช้มีดกรีดแบบนุชนะคะ แต่โชคดีที่ว่ามันไม่ทะลุถุงนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้กรีดแบบนุชนะคะ ดีนะไม่ทะลุ สิ่งแรกที่เราจะเจอในกล่องนะคะ ก็คือใบรับประกันสินค้านะคะ นี่เลย ใบรับประกันสินค้า เดี๋ยวค่อยอ่านวิธีนะ ว่าเราต้อง ยังไงอะไรยังไง แต่แนว อันนี้คือหมอนยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รุ่นเกรดพรีเมียมนั่นเองนะคะ มันจะมีหลายรุ่นมากนะคะ ความหนาความยาวของแต่ละรุ่นไม่เท่ากัน แล้วก็รูปแบบทรงของหมอนก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ไปเลือกเอาที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็คือโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบอกว่ามันมีรุ่น charcoal ด้วย หน้าตาเขาก็คือจะเป็นแบบนี้ ว้าว มี ปอกมาให้ด้วยนะคะ เขาจะบอกเลยนะคะว่า หมอนยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลับสบายตลอดคืนบอกลาอาการปวดคอคอตกหมอนนะคะ รองรับสรีระกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตได้ดี ยืดหยุ่นสูงใช้งานนานถึงสิบปี เอาเด็ก ไม่ผสมสารสังเคราะห์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ นี่แล้วก็เกรดพรีเมียม อือฮึ ขนาดอันนี้ในถุง ขนาดอันนี้ไม่ได้บอกมานะคะ เดี๋ยวนุชจะแคป รูป จากร้านเขาให้ดูว่านุชสั่งตัวไหนไป ช่วย โอเค ก็คือ มีซิปนะคะ สามารถแกะได้นะคะ ช่วย ค่อนข้างที่จะนิ่ม นะคะ นี่ นะคะ สองใบก็คือเหมือนกันนะ สิบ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  โอเค ก็มีกลิ่นนิดนึงนะคะแนะนำว่าให้เอาไปผึ่ง ลมนะคะอย่าผึ่งแดดนะผึ่งลมนะคะ ให้กลิ่นมันคลายนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยเอามาใช้งานนะคะผึ่งลมไว้สักวันสองวันอะไรประมาณนี้นะคะอย่าไปตากแดดนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันดีกว่า อันนี้นะคะก็คือหมอนที่เราได้มากับเตียงนะคะก็คือรู้ว่ามัน มันยุบอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โยนทิ้งไปก่อน อ่ะ นี่นะคะ ออกหมอนอันนี้รองรับหมอนได้ไซส์ใหญ่ยาวค่อนข้างมากนะคะอันนี้คือเหลือพื้นที่อยู่นะ แล้วก็ความสูงของอ่ะความสูงของสองฝั่งเนี้ยจะไม่เท่ากันนะ สังเกตดูชอบชอบหนุนด้านสูงหรือเตี้ยอะไรเงี้ยเออ คืออยากที่จริงอะอยากแกะข้างในให้ดูมากนะแต่คือถ้านุชแกะถ้านุชแกะ มันต้องแกะข้างในด้วยไอเนี่ย มันไม่น่ามีซิปอีกนะคือถ้าแกะคือมันต้องแกะอีกไง เออ งงแล้วอย่าไหนแล้ว เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาไว้เป็นสำรองนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะไปผึ่งลมนิดนึง ประมาณนี้มาเดี๋ยวไปลองหนุนกันเลยดีกว่ามาคราวนี้ก็ถึงเวลาลองหนุนดูนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตากลมนิดนึง มันก็จะรองรับคอได้ดีนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เตี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบสูงหรือเตี้ยนี่เดี๋ยวกลับให้ดู อันนี้ด้านสูงกว่านะคะ มันก็จะรองรับช่วงคอเรานะคะ แล้วก็นอน ถือว่านอนสบายไม่ยุบนะคะ ก็คือมันรองรับได้อะหันซ้ายหันขวาก็คือ ตัวเนื้อหมอนมันไม่เหลวอะต้องพูดอย่างนี้เนาะ ถ้านุชนุชจะชอบนอนด้านที่เตี้ยกว่า ถ้าเรานอนตะแคงเหรอคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็หลับฝันดี ประมาณนั้นแหละค่ะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปงีบพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ยาวบ่ายๆแบบนี้ พอเรากินอิ่มหนังท้องตึง หนังตามันก็ต้องเริ่มหย่อนเป็นธรรมดานะคะ โอเค bye bye ขอตัวไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับการรีวิวสินค้าคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีอะไรให้นุชรีวิวอีกไหม ทุกอย่างนะคะ นุชสั่งซื้อสินค้ามาเองหมดนะคะ ไม่มีใครจ้างทางนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบสินค้าเขาส่งมาให้นุชรีวิวฟรีๆนะ นุชเสียตังค์ซื้อมา แล้วก็คือเราเอามาใช้เองในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เลยลองรีวิวดูว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่ามันยังไง อันไหนที่ไม่ดีนุชก็จะบอกว่าไม่โอเค แต่คือจะไม่บอกร้าน แล้วก็จะพยายามไม่เห็นยี่ห้อแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย เพราะเดี๋ยวสินค้าเขาจะเสียหาย มันอาจจะไม่ถูกใจเรา แต่อาจจะถูกใจคนอื่นก็ได้ถูกต้องไหม เราก็พยายามอย่าทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย